อ่ะไปดูลิเวอร์พูลกันหน่อยครับโค้ชแอค
โอ้โห
อ่ะ แล้วเมื่อเมื่อคืนนี้ครับก็มีการ confirm คือแน่นอนครับ พวกนักข่าวสายหงส์อ่ะเหมือนเขาได้บีบมาแค่นี้เขาก็บอกว่าเหมือนลิเวอร์พูลกลัวว่าจะเป็น เอ ซี แอล
ยังไม่ได้
แต่ที่แน่ๆ
confirm
น่าจะหนักพูดเหมือนยังไม่ได้แบบยืนยัน เหมือนเขาแบบอารมณ์ประมาณว่าอาจจะต้องรอให้อาร์เนอร์ชล็อตเป็นคนสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งดีกว่า แต่พวกนักข่าวสายอื่นที่เขาไม่จำเป็นต้องกักนึกภาพออกใช่ไหมอย่างเช่น
เขาบอกเลย
โรมาโนโมเรโตหรือว่าสกายอิตาเลียอะไรพวกเนี้ยเขาน่าจะได้แหล่งข่าวจากคนใกล้ตัวนักเตะซึ่งไม่จำเป็นต้องปิด
อืม
ก็คือบอกเลยครับว่าเป็นเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดหรือว่า
อ่า
เอ ซี แอล นั่นเองนะครับ
โอ้
ซึ่งภายหลังพอมันเริ่มหลุดมาอย่างเงี้ยเว็บเว็บไซต์ทางการสโมสรก็ยังไม่ได้แถลงนะ แต่เอาเอาที่เลโอนี่อ่ะ
อืม
โพสต์ใน ไอ จี ไปไปลงในเว็บไซต์แล้วว่าแบบรู้สึกแบบผิดหวังแบบว่าเสียใจที่แบบเปิดตัวเข้าใจไหมเดบิวต์อ่ะแต่มันไม่ใช่เดบิวต์ในฝันนะที่กับการเดบิวต์มาแล้วเจ็บอ่ะ
อุตส่าห์เล่นดี
เล่นดีด้วยนะเล่นแบบเอาจริงเห็นทรงแบบนี้มันคือมันคือเห็นแววว่าเฮ้ยมันได้ว่ะมันสามารถเป็นระยะยาวกับทีมได้เลย แต่ว่าเจ็บไปมันก็เหมือนกับว่าต้องต้องต้องยืดเวลาออกไปในการที่จะกลับมาได้เล่นได้อีกทีหนึ่งอีกหก ถ้าเป็น เอ ซี แอล ก็หกถึงเก้าเดือน
อืม
ก็อาจจะปลายปลายปีนี้ไปปลายอ่ะปลายปลายซีซั่นอ่ะมีนาเมษาพฤษภาลุ้นช่วงนั้นถึงจะกลับมาได้